เอาข้าวไข่มาให้โยม พอดีแจกทานนะโยม
จ้า
แจกทานก็ละมาเรื่อยครับเจอก็ให้ <laughs>
นี่ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนจ้ะ
เหรอ
หลานจ้ะ
อ๋ออยู่กี่คนครับเนี่ยโยม
อยู่สองครอบครัวสองแม่ลูก
เหรอ
อันนี้ของหนูอันนี้ของแม่ อันเรียกหลาน
อ๋อ เหรอ เขาอยู่สองครอบครัวเอามาสองถุงเลยครับ เอามาสองชุดเลยโยมเขาอยู่สองครอบครัว
อยู่ที่ไหนคะ
จังหวัดกาญครับผมมาแจกที่อะไรนะแก่งข้อ
โอ้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขนม
ครับยังลูกครับยังถูกครับยัง
<coughs> โอเค
ครับยัง
เอาพวก
นี่ก็คนพิการนะก็พิการไม่ค่อยดี
โอ้แจก
เหรอ
หรอกจ้ะสองคนนะ
อ๋อพิการสองคนเลย
แจกไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จนหมดนะโยมแต่เมื่อก็นั่นแหละก็ว่าผมไปแจกตั้งแต่เช้าแล้วครับ
จ้ะ
ครับเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งประมาณนั้นแหละโยม เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง งวดก่อนก็ไปที่อำเภอหนองบัวแดง ครับชัยภูมิเหมือนกัน
จ้ะ
ไม่ เจ็บบ่อย
อย่าเล่นนะลูกอย่าเล่นจะตก
ไม่เจ็บบ่อย
หนูมานั่งนี่หนูมานั่งนี่ลูกมานั่งนี่ นี่มาหาย่า
พอดีผ่านเห็นพอดีแป๊บเลย
อ่า
พอผ่านเห็นอ้าวแวะเลยดีกว่าประมาณนั้นละโยม
นั่งแล้วลูกนั่ง
โอ้ยโชคดีเลย
<coughs> มา
เจ็บกู
หมู่บ้านนี้โยมมีคนอยู่ไหมเนี่ย
มีจ้ะ
มีจ้ะ
เหรอ
มีจ้ะ
อ๋อเหรออันนี้ครับโยมนี่ครับโยมสองชุดเลยครับเขาอยู่สองครอบครัว ครับ
จ้าขอบ
พิการทั้งสองคนเลย
คุณค่ะ
พิการสองคนเลย ขนมครับ
ก็หูตึงไม่ได้ยิน
เอฟนะรัดเอ้ยเอฟมานั่งนี่รัดบ้านเดียวกัน
ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
อ่ะ สองครอบครัวเลยครับ นี่แหละครับ
ไป
แม่กับลูกอ่ะลูกสาวอยู่ตรงนี้แยกกันแม่ก็อยู่หลังนี่จ้ะ
อ๋อไม่ต้องแยกเลยครับเดี๋ ยวเขาแบ่งกันเองครับไข่ไม่แผงหนึ่งไข่แผงหนึ่งครับผม แยกกันอันนี้เครื่องครัวนะโยมนะครับปลากระป๋องมีน้ำมันพืชอะไรครับครบแล้วครับ
จ้า
เงาะครับผลไม้อะไรไข่ฟังแล้วโยม
จ้าขอบคุณค่ะ
ก็ได้ คนต่างเจ็ดชุดเนาะอย่างละชุดโอเคนะครับ
ค่ะ อ่า
อ่ะ ครับผม
ไม่ทำไมเลยจ้ะ
เหรอ
เรื่องไปไหนไม่ได้อยู่บ้านดูคน
ว่างก็เรียก
บ้า
อ๋อ
เขาไม่ค่อยเต็ม
เหรอครับ
จ้ะ
นี่นะโยมนะจะได้ประหยัดนะครับ
ไปอ่ะ
ครับผมครับผมอ่ะเดี๋ยวไปหลังนี้หน่อย ครับ
ไม่หรอก
น้ำนี่ น้ำ ไข่ไปหลังนู้นครับ เอาไปหลังนู้นชุดหนึ่งครับ นู้นชุดหนึ่งชุดหนึ่ง นี่ น้ำอีกสองน้ำอีกสองครับ มานี่ครับนี่ครบยัง
สวัสดีครับ
อ๋อเครื่องนี้ยังไม่ครบ มันฟักทอง
ครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับ
มัน ฟักหง นี่สองชุดโยมสองหลังครับ สองชุด
ของพี่หล่นอ่ะ
สองชุดเดี๋ยวนู้นอีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่ง ครับผม มันนะโยมเนาะต้มมาเนาะครับอันนี้มะนาวนะครับไปตามต้ม <laughs> ครับผมครับผม ไปหลังนี้ดิ
ตอนนี้ว่าเข้าวิดีโอนะ
ฮะ
ที่ไม่ใช่เข้าวิดีโอนะ
อะไรนะ
สัญญาณมันเด้งออกมาก็เข้าวิดีโอ สวัสดีค่ะตา
อยู่กี่คนเอ่ย
อาจารย์ท่านแวะเอาของมาแจกให้ค่ะแจกทางนี้มาเห็นก็เลยแวะ
อยู่กี่คนครับ เอาของมาให้ครับอยู่กี่คน
ครับ
อยู่กี่คนคะ
ว่าอยู่โยมอยู่กี่คน
อยู่กี่คน
อยู่สองคน
สองคน
สามคนก็หลาน
อ๋อเอามาชุดหนึ่งเร็วอ่ะไหนบอกก็ไม่ได้เอามา ทำอะไรละโยมเนี่ย
โอ้ยไป ไถไร่มาครับ
อะไรอ๋อ
ครับ
อ๋อข้างในมีคนเหรอ
พระอาจารย์
หลานมันอยู่นั่น
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่มีใครอยู่เขาไป
เรา
เหรอ
ทำงานอยู่เขาแล้ว
มาจากจังหวัดกาญไปแจกทางอะไรนะแก่งคออะไรอะค่ะก็เลยจะกลับแวะมา
อยู่ไหนครับ
จังหวัดกาญครับ
จังหวัดกาญค่ะ
ผมแจกทานให้กับญาติโยม
โอ
ครับ
้
แต่โยมนั่งนี่นะเดี๋ยวเอาของมาให้นะ มาครับชุดหนึ่งครับ อ๋อทางนี้ครับทางนี้ครับ อ๋อ
สั่งศาลาก็ให้ไปเช็ดกระจก
อ๋อ
เช็ดอะไรผมก็เลย
นี่โยมทางนี้โยมทางนี้เอามาให้นี่เลย ครับผม
ไปเช็ดกระจกเช็ดอะไร
อ๋อ
เขา ไปทันแล้วเลยเขาเช็ด
เอา
ผมก็มาไถไร่
อ๋อนี่หลังหลานใช่ไหม
หลานครับ
อ๋อหลังเดียวกันหลังเดียวกัน
แล้วแม่เขาไม่อยู่ดอกแม่เขาไปทำงานอยู่โคราช
อ๋อเหรอครับ ทางนี้เลยโยม ไอ้ขนมนั้นหมดยัง เอาขนมมาด้วย อ่ะ <coughs> ขนมนั้นไม่รู้
จะเอาขนมอะไร
ไอ้
เป็นกล่องๆเหรอ
ใช่มันยังไม่รู้ อันนี้ พวกผลไม้
เครื่องครัวกับเงาะครับ
ครับ ดอกไม้ โอเค ขนม อะไรนะขนมอะไรเขาเรียกขนมอะไรนะ ไม่ใช่ไอ้ขนมกล่องอ่ะ ยูโรยูโร โอเค เอามาให้โยมกล่อง เขากลับจังหวัดกาญเลยโยมกลับวัดครับก็ละไปเรื่อยแหละครับจะเจอก็แวะครับโยมถ้าไม่มืดนะ
ครับ
<laughs> พอดีผ่านมาเห็นพอดีเลยครับก็
แล้วข้างในมีกี่หลัง
ไม่มีแล้ว
เนี่ยหลาน
บ้านหลัง
หลานเขา
พ่อแม่เขาไม่อยู่ครับ
ครับ
พ่อแม่ก็ทำงานอยู่โคราชทำงานทางนี่ เนี่ยทำทางอยู่นี่
โยมเอาขนมไว้ทานเนาะโอเคนะครับ โยมกันเลยครับ ครับมีความสุขนะครับโยมบุญตรงกันก็ได้เจอกันเนาะ
ครับครับ
ครับผมจำเริญพรครับโชคดีครับผมครับผมครับ
ลุงสวัสดีครับ
ครับ ไหน
ที่ในบ้านนั่นนะ
ไหน
ที่เข้านะ
นี่บ้านเดียวกัน
บ้านก็แบบใช่ปะ
กลับแล้วนะโยมนะ ครับผมโชคดีครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับบ้านใหญ่เนี่ย
ฮะ บ้านเดียวกัน อ้าวโยมอยู่ไหนเหรอ อ๋ออยู่นี่เหรออ๋อบ้านเดียวกัน
อะไรคะเนี่ย
เอาของให้แล้วนะเอาของแล้วครับครับผมครับผม
ค่ะ
ครับ ไปครับ ไป ไป เราก็ได้มาเจออีกสองหลังนะครับ สองหลังเกือบเย็นพอดีเลย ไปครับ ขอจำเริญ